สวัสดีครับ ผมนายเชษสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตเนื้อหาส่วนของอาการ New Project Angular ซึ่งเป็น Angular สิบห้า ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้ Project Angular สิบห้า นะครับ แล้วก็มีการใช้เจ้าตัว Material Design นะครับ จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก Custom นะครับ การ Import มันจะ syntax มันจะ error ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกก่อนนะ ตอนแรกนะครับ ที่จะสอนการติดตั้ง Material ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปนะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการ Custom Theme ว่าจะ Custom ยังไงใน Angular สิบห้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เบื้องต้นเราจะทำการ New Project มาก่อนนะครับ ก็อันนี้เช็คก่อนว่าตัวเองเนี่ยใช้ Angular สิบห้า หรือเปล่านะครับ ก็ ng version นะครับ ผมเป็น Angular สิบห้า แล้ว ตรงนี้ผมไม่ขอนะครับ อธิบายวิธีการติดตั้ง Angular สิบห้า นะครับ ผมจะข้ามไปที่เรื่องของการ new project ในการ ng ครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ project ก็จะตั้งชื่อว่า Angular สิบห้า แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นคำว่า material อ่า ยู ไอ แล้วกันนะครับ ผม enter ครับ ก็เบื้องต้นผมใช้ค่า default นะครับ ในการกด yes นะครับ เพื่อติดตั้งระบบ Angular Routing เผื่อว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนหน้า ในการเขาเรียกว่าทำ Material ยู ไอ นะครับผมแนะนำว่าใช้ตัว เอ ซี เอส เอส นะครับ จะเป็น Style Sheet ที่รองรับเรื่องของการ import แล้วก็การโหลดตัวแปรนะครับ อันนี้ก็ <clears throat> เรามาทำการ new project นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็จะเขาเรียกว่ารอแป๊บหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากรอนะครับ ก็สามารถจะ skip กระบวนการตรงนี้ได้นะครับ ก็ในกรณีนะครับ เดี๋ยว step เนี่ย จริงๆ ผมมีทำเตรียมรอไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีตัวโปรเจกต์ต้นแบบนะครับ แล้วก็มี step ที่ทำไว้ใน readme ซึ่งเดี๋ยวซอสเนี่ยจะทำการนำขึ้นจิตให้นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับก็เราได้ทำการ new project ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการก็เรียกว่าเตรียมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็ add เจ้าตัว material dependency นะครับ เข้าไปในตัวโปรเจกต์เราในคำสั่งนี้ หลังนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อที่การที่เราจะเรียกใช้พวก component ของ material ต่างๆ มันจะเป็นปุ่ม alert เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งแบบ import นะครับ หรือ load component เป็นตัวๆไปเนี่ย ในเคสนี้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่านะครับสร้างเจ้าตัวโมดูลเพิ่มขึ้นมาที่ชื่อว่า material module แล้วก็ทำการให้โมดูลเนี่ยโหลด component ของ material ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิม input ต่างๆ ที่คุณต้องมักจะใช้เนี่ยไปที่นี่เลย เพื่อที่เวลาเราจะเรียกใช้เนี่ย เราจะได้เขาเรียกว่าสามารถเรียกใช้ได้ง่าย ไม่ต้องมานั่ง import เป็นตัวๆไปนะครับ แต่นั้นก็จะเป็นการ run code example เอาล่ะผมคิดว่าตรงนี้ new เสร็จแล้วนะครับอ่าหลังนั้นผมจะทำการเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ผมมี สอง โปรเจกต์ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่ง บน วี เอส Code นะครับ อือนะครับ ผมเปิด Terminal นะครับ ตรงนี้ผมก็แนะนำไว้เป็น command command prompt นะครับผมเป็นเครื่อง Mac ก็จะเป็นตัวนี้เอาล่ะผมคิดว่าผมจะเริ่มจากการ copy นะครับ ตัวโน้ตที่ผมทำทิ้งไว้ก่อนนะครับปุ๊บก็นะครับปุ๊บมาที่ตรง readme แล้วก็ปุ๊บนะครับเรา new เรียบร้อยเนอะนะครับ อันนี้จะแก้เป็นคำว่า material ยู ไอ ให้ อันนั้นก็เตรียมจะ add dependency นะครับ เข้าไปในโปรเจกต์ของเราก็ก๊อปไว้เลยครับ แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาถามเรานะครับว่า <coughs> ในเคสนี้คุณต้องการ add package นี้เข้าไปในโปรเจกต์ใช่ไหมครับ ใช่ yes นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีคำถามมาคำถามต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งพวก typography เรื่องฟอนต์นะครับ แล้วก็เรื่องของธีมนะครับต่างๆ อันนี้ก็เขาเรียกว่าปล่อยให้มันทำการ install เท่าที่จำเป็นไปก่อนนะครับ เอาล่ะ มันจะถามว่าคุณต้องการใช้ธีมแบบไหนนะครับเราใช้ธีมแบบ default ไปก่อนนะครับ indigo pink นะครับ enter ต้องการติดตั้งเรื่องฟอนต์ไหม yes นะครับ ต้องการ enable อ่า Angular animation module ใช่ไหม ใช่ครับ enter ไปเลยครับ อันนี้ก็รอมันติดตั้งนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จุดสังเกตนะครับ เมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำการเขาเรียกว่าไปแก้ไขเจ้าตัวแอปโมยูนะครับ ในการเพิ่มเจ้าตัวเขาเรียกว่า browser animation module เข้าไปนะครับ รวมถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไปที่ไฟล์ชื่อว่า angular dot json นะครับ ตรงส่วนของสไตล์นะครับ ก็จะมี part นี้นะครับว่ามันมีการเพิ่มเจ้าตัว ซี เอส เอส นะครับของเจ้าตัวนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ เอาละคราวนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เราเตรียมที่จะนะครับเพิ่มโมยูอีกตัวหนึ่งเข้าไป เพื่อจะให้การเรียกใช้ component เนี่ยมันง่ายนะครับ ก็ตรงนี้ผมขอรวบรัดเลยกันนะครับ คนไหนที่อาจจะไม่แค่ยังไม่คล่อง Angular Module ก็คืออะไรนะครับ ก็อาจจะอนุมานว่าพวกเราคล่องแล้ว ในกรณีนี้เราจะทำการเพิ่มโมยูนะครับ material เข้าไปในการก็คำสั่งนี้ครับ แล้วก็วางเข้าไป เดี๋ยวจะทำการสร้างไฟล์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ material ใหม่ตัวหนึ่ง เอาล่ะหลังนั้นเนี่ยจะทำการเตรียมก๊อปนะครับ component ที่เรามักจะต้องใช้ ซึ่งคำว่า component ที่มักจะต้องใช้เนี่ย ผมจะมีลิงก์ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็วางเข้าไป อันนี้ก็จะมี component เต็มไปหมดเลยเห็นไหมนะครับเราสามารถ copy source code นะครับลองตัวอย่างมามาใช้ได้แล้วก็วาง ประเด็นคือถ้าเกิดผมทำการ copy อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาใส่ที่ตัว component default ที่ตัวโปรเจกต์มันสร้างให้คืออะไร app component แล้วก็วางเข้าไป ผมจะทำการ run ng serve นะครับ เพื่อเตรียม run นะครับ เอาละ enter นะครับ อือฮึจะเห็นว่าอย่างแรกก่อนตรงนี้มันจะแดง เนื่องจากว่าเรายังไม่ทำการเขาเรียกว่าโหลดเจ้าตัว component เหล่านี้เข้ามาในโปรเจกต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นวิธีการแบบดิบๆเนี่ยเราก็ต้องมานั่งโหลด component อย่างเช่นตัวเนี้ยทีละตัวทีละตัวนะครับ ซึ่งเอ่อมันมันค่อนข้างจะเสียเวลา เราก็เลยต้องทำลักษณะของไฟล์ component เนี่ยขึ้นมานะครับต่างหากเลย แล้วก็อยากจะใช้ตัวไหนเราก็มาโหลดใส่ ซึ่งผมมีทำเตรียมรอไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องอลอง search ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้คุณเห็นภาพ ผมจะ search หาคำว่า chip ก่อน โอเค ผมเจอ chip module ละ ผมจะวางเข้าไปนี่นะครับ แค่หนึ่งตัวก่อน หลังนั้นเราจำเป็นต้องทำการเขาเรียกว่า export นะครับ เพื่อให้ตัวอื่นสามารถใช้ได้ อันนี้เราก็มาที่ตรงนี้ พิมพ์ว่า export เข้าไปนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เตรียมนะครับ หาคำว่า chip นะครับ โอเค chip โอเค ผมจะเอาแค่ chip ตัวเดียวก่อนนะนะครับ export เอาล่ะ ตามทฤษฎีก็น่าจะมานี้เป็นอันเสร็จนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ไม่ error ละนะครับ แล้วก็กลับไปที่ตรงบริเวณแอปนี้ก็จะไม่ error เพราะเรามีการเขาเรียกว่า import chip แต่ปัญหาคือถ้าเกิดเรามานั่งใส่ทีละตัวทีละตัวเนี่ย มันเปลืองเวลา แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นมานั่งใส่ที่ตรงแอป module มันก็ทำให้แอป module รก วิธีการเราก็เลยทำการสร้างเป็น material module ขึ้นมาต่างหากนะครับ ที่ใช้ในการรวบรวมการโหลด component ที่เราต้องการจะใช้มาไว้ที่นี่แทน คราวนี้ก็ดูผลลัพธ์กันนะครับว่า รันขึ้นมาได้ไหม ก็เห็นว่าเจ้าตัว chip module มาแล้วนะ โอเคไหมนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการเตรียมก๊อปนะครับที่เหลือทั้งหมดนะครับมาใส่ ผมมีเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมตำปุ๊บ ก็คือมาที่ material module แล้วก็ก๊อป module ที่เหลือที่เรามักจะต้องใช้มาใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ export ออกไปให้หมดนะครับ เอาล่ะ ในกรณีนี้นะครับ เราก็จะลองไปที่เขาเรียกว่า readme ต่อนะครับ ผมก็จะมีส่วนของ button นะครับ เราจะลองดูว่าถ้าเกิดผมไป copy button มานะครับ ลิงก์นี้นะวางเข้าไป ก็จะเจอ button กดตรงนี้เพื่อโชว์โค้ดนะครับ ผมจะกดตรงนี้เพื่อ copy เอาละแล้วก็กลับมาที่ App Component อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกเราแค่นี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เราใส่ปุ่มเข้าไปเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะเห็นว่าปุ่มมาแล้วนะครับ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Material ยู ไอ นะครับ ใน Angular สิบห้า เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่แตกต่างกับ Angular สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม มากนักนะครับ คล้ายๆกัน มันจะเริ่มแตกต่างตอนเราเริ่ม Customize นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ผมขออนุญาตที่จะเขาเรียกว่าขึ้นนะครับรายชื่อนะครับ ผู้สนับสนุน Channel ผมนะครับ ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บอ่านะครับรายชื่อ Member นะครับที่สนับสนุน Channel ผมก็พวกเราสามารถเป็นกำลังใจพวกผมได้นะครับในการสนับสนุนผ่านช่องทางนี้หรือนะครับเพียงแค่ไปอุดหนุนนะครับ หลักสูตรผมนะครับในเว็บไซต์นะครับ codemobiles มี s นะครับ com ก็จะมีหลักสูตรทั้งสอน สอนสดผ่าน Zoom นะครับ แล้วก็ก็คือแบบไลฟ์เลยนะครับผ่าน Zoom แบบไลฟ์เลยแล้วก็มีทั้ง Video online นะครับ แล้วก็บางคนต้องการ onsite ตามบริษัทก็สามารถสนใจติดต่อได้เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาเน้นปฏิบัติเชิงองค์กรนะครับคือเรียนเสร็จก็ ลุยกันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ